สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้วค่ะ และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Cross นะคะนี่ลูกค้าเพิ่งรับรถมาป้ายแดงแบบนี้เลย วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าค่ะพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะเดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามถามาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ เราจะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ค่ะ เปิดไฟมีระบบไฟเดิมของรถติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยเดี๋ยวลองเปิดใช้งานกันนะคะ นี่ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตำแหน่งสายไฟนะคะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ เราติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะสามารถสั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้ได้เลย และตัวนี้นะคะยังมีในส่วนของ safety ความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ เป็นระบบกันหลุดนะคะ เห็นไหมคะฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย ของเรานะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรองดูดนะคะ ก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลย ส่วนที่เปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราก็ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลย อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเช่นกันลองกดใช้งานกันนะคะ เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ3ครั้งเท่านั้นเองสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะขาดไปไม่ได้เลยเป็นในส่วนตัวระบบ kick sensor นะคะตำแหน่งอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ แม่นยำมากๆเลยนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเช่นกันนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ Toyota Yaris Cross นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายังมีในส่วนของตัวจอ Android ค่ะ ฟิล์มใสกันรอยนะคะ กล้องติดรถยนต์ค่ะ เครื่องเสียงลำโพงสินค้าอื่นๆ อีกมากมายเลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวถาขออนุญาตปิดกันให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ